สวัสดีครับทุกคนนะครับยินดีเข้าสู่ช่องของผมครับเจอกันอีกแล้วครับสำหรับคนที่นะครับอยากเริ่มต้นแทงบอลแบบเข้าใจจริงๆครับไม่ใช่แค่เดาไปวันๆครับวันนี้เนี่ยนะครับผมจะมาสอนนะครับเรื่องพื้นฐานนะครับแล้วก็เป็นเรื่องสำคัญที่สุดนะครับในวงการแทงบอลเลยนะครับรับรองว่านะครับฟังแล้วเนี่ยนะครับเล่นเป็นทันทีนะครับไม่ต้องไปงงอะไรเลยนะครับก่อนเริ่มครับขอฝากเล็กๆน้อยๆครับพี่ๆครับตอนนี้ครับผมมีกลุ่มฟุตบอลครับสำหรับสายวิเคราะห์จริงจังใครที่อยากมีข้อมูลก่อนแทงครับหรือว่าอยากได้สเต็ปทุกวันครับหรืออยากฟังทัศนะที่อิงกับสถิตินะครับเข้าใจง่ายนะครับเข้ามาได้เลยนะครับในกลุ่มครับมีแบ่งปันมุมมองครับคุยเป็นกันเองมากๆครับช่วยในการตัดสินใจได้เยอะมากๆครับแล้วก็อีกอย่างครับผมมีนะครับหนังสือสำหรับมือใหม่ครับที่เป็นข้อมูลนะครับเกี่ยวกับการแทงบอลล้วนๆครับมือใหม่เนี่ยนะครับก็สามารถเปิดอ่านแล้วก็เข้าใจได้อย่างทันทีนะครับเหมาะมากครับสำหรับคนที่อยากปูพื้นฐานให้แน่นก่อนครับเริ่มแทงบอลจริงๆนะครับเดี๋ยวผมเนี่ยนะครับจะแปะลิงก์ไว้ที่ใต้คลิปวิดีโอนี้นะครับหรือว่ารูปภาพที่ผมขึ้นไว้ให้ได้เลยนะครับโอเคครับพร้อมกันแล้วใช่ไหมครับวันนี้ครับเราจะเข้าเรื่องนะครับราคาแฮนดิแคปหรือที่เรียกกันว่านะครับราคาต่อรองนี่แหละครับอันนี้ถือว่าเป็นพื้นฐานตัวจริงเลยนะครับเล่นบอลแบบมีหลักการต้องเข้าใจราคานี้ครับเดี๋ยวผมนะครับจะมาอธิบายนะครับให้แบบคุยเพื่อนกับเพื่อนครับไม่ต้องกังวลว่าไม่เคยเล่นมาก่อนแล้วฟังครั้งเดียวเนี่ยรู้เรื่องอย่างแน่นอนครับโอเคครับถ้าพร้อมกันแล้วนะครับไปลุยกันเลยครับ อันดับแรกเลยนะครับนะราคา Handicap ครับหรือราคา เอช ดี พี ครับคือราคาต่อรองนะครับที่เจ้ามือนะครับให้ทีมหนึ่งเนี่ยเก่งกว่าอีกหนึ่งทีมนะครับเพื่อให้เกมเนี่ยนะครับมันสมดุลกันนะครับวันนี้ครับผมจะไล่ให้ฟังราคาแบบเร็วๆเลยครับแล้วก็เข้าใจทันทีนะไปเริ่มกันเลยนะครับมาดูกันที่ราคาแรกครับราคาต่อเสมอนะครับ ศูนย์จุดศูนย์ หรือ ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์ นะครับความหมายก็คือนะไม่มีทีมไหนต่อเล่นทีมไหนชนะก็จะได้เต็มนะครับเสมอกันทั้งคู่ก็จะคืนทุนนะครับส่วนราคาที่สองครับราคาบอลเสมอควบครึ่งนะครับปปหรือ ศูนย์ทับศูนย์จุดห้า หรือ ศูนย์จุดสองห้า ความหมายก็คือนะครับถ้าเล่นทีมต่อทีมต่อชนะตั้งแต่หนึ่งลูกขึ้นไปได้เต็มนะครับเสมอก็จะเสียครึ่งนะครับแล้วก็แพ้เสียเต็มนะครับถ้าเล่นทีมรองทีมรองแพ้หนึ่งลูกเสียเต็มเสมอได้ครึ่งชนะได้เต็มนะครับส่วนราคาบอลนะครับครึ่งลูกนะครับ ศูนย์จุดห้า หรือ ศูนย์จุดห้าศูนย์ นะครับความหมายก็คือนะครับถ้าเล่นทีมต่อทีมต่อชนะได้เต็มแพ้เสียเต็มเสมอเสียเต็มนะครับถ้าเล่นทีมรองทีมรองชนะได้เต็มแพ้เสียเต็มเสมอได้เต็มนะครับส่วนราคาต่อไปครับราคาบอลครึ่งควบลูกครับ ศูนย์จุดห้าทับหนึ่ง หรือ ศูนย์จุดเจ็ดห้า ความหมายก็คือนะครับถ้าเล่นทีมต่อทีมต่อชนะหนึ่งลูกได้ครึ่งนะครับถ้าชนะสองลูกขึ้นไปเนี่ยได้เต็มนะครับเสมอหรือแพ้ก็จะเสียเต็มนะครับถ้าเกิดว่าพี่ๆเนี่ยเล่นทีมรองนะครับทีมรองแพ้หนึ่งลูกเนี่ยเสียครึ่งนะนะครับแพ้สองลูกขึ้นไปเนี่ยเสียเต็มนะครับถ้าเสมอหรือชนะก็จะได้เต็มทันทีนะครับส่วนราคาต่อไปครับราคาบอลนะครับหนึ่งลูกนะหนึ่งหรือ หนึ่งจุดศูนย์ นะครับความหมายก็คือนะครับถ้าเล่นทีมต่อทีมต่อชนะหนึ่งลูกเจ้าคืนทุน ถ้าชนะสองลูกขึ้นไปได้เต็มนะครับถ้าแพ้หรือเสมอก็จะเสียเต็มนะครับถ้าเล่นทีมรองทีมรองแพ้หนึ่งลูกเจ้าคืนทุนนะครับแพ้สองลูกขึ้นไปเสียเต็มนะครับถ้าเสมอหรือชนะก็จะได้เต็มนะครับส่วนราคาต่อไปครับเป็นเป็นราคาบอลลูกรอบลูกครึ่งนะครับหนึ่งทับ หนึ่งจุดห้า หรือ หนึ่งจุดสองห้า ความหมายก็คือถ้าเล่นทีมต่อทีมต่อชนะหนึ่งลูกเสียครึ่งชนะสองลูกขึ้นไปได้เต็มนะครับเสมอหรือแพ้เสียเต็มนะถ้าเกิดพี่ๆเนี่ยเล่นทีมรองนะครับนะทีมรองแพ้หนึ่งลูกได้ครึ่งนะครับแพ้สองลูกขึ้นไปเสียเต็มเสมอหรือชนะก็จะได้เต็มทันทีนะครับส่วนราคาต่อไปนะครับราคาบอลนะครับลูกครึ่งหรือ หนึ่งจุดห้า นะหรือ หนึ่งจุดห้าศูนย์ นะครับความหมายก็คือนะครับถ้าเล่นทีมต่อทีมต่อชนะหนึ่งลูกเสียเต็มนะครับชนะสองลูกขึ้นไปได้เต็มนะแพ้หรือเสมอเสียเต็มนะครับถ้าเล่นทีมรองทีมรองแพ้หนึ่งลูกได้เต็มนะครับแพ้สองลูกขึ้นไปเสียเต็มเสมอหรือชนะจะได้เต็มทันทีนะครับส่วนราคาต่อไปนะครับราคาบอลลูกครึ่งควบสองนะครับ หนึ่งจุดห้าทับสอง หรือ หนึ่งจุดเจ็ดห้า ความหมายก็คือนะครับถ้าเล่นทีมต่อทีมต่อชนะหนึ่งลูกเสียเต็มนะครับชนะสองลูกเนี่ยได้ครึ่งถ้าหากชนะสามลูกขึ้นไปได้เต็มนะครับแพ้หรือเสมอก็จะเสียเต็มถ้าเกิดว่าพี่ๆเนี่ยเล่นทีมรองนะครับทีมรองแพ้หนึ่งลูกได้เต็มนะครับแพ้สองลูกเสียครึ่งนะแต่ถ้าหากแพ้สามลูกขึ้นไปเสียเต็มนะครับเสมอหรือชนะจะได้เต็มทันทีนะครับโอเคครับทุกคนครับนี่ก็คือบทสรุปนะครับราคาบอลแบบเข้าใจง่ายที่สุดนะครับที่ผมตั้งใจปรับมาให้อยู่ในรูปแบบนะครับมือใหม่ฟังแล้วเข้าใจเลยนะครับไม่ต้องมีพื้นฐานนะครับก็เริ่มแทงเป็นได้เลยนะครับแล้วก็นะครับถ้าหากใครนะครับอยากอัพเวลต่อนะครับอยากรู้มากกว่านี้นะครับเช่นว่านะครับจะดูค่าน้ำยังไงนะครับให้ได้กำไรจริงๆนะครับจะวิเคราะห์บอลแบบไหนนะครับจับจุดได้นะครับว่าคู่ไหนเนี่ยนะครับน่าเล่นคู่ไหนเนี่ยควรข้ามนะครับจะอ่านเกมยังไงนะครับให้มองออกตั้งแต่ก่อนเตะหรือแม้กระทั่งพวกสูตรออกตัวต่างๆหรือว่าสูตรลดความเสี่ยงนะครับเทคนิคป้องกันทุนหายต่างๆนะครับแล้วก็ผมมีนะครับกลุ่มฟุตบอลครับสำหรับใครเนี่ยที่อยากเข้าไปคุยกันทั้งวันนะครับทั้งวิเคราะห์พูดคุยนะครับแลกมุมมองกันแบบเพื่อนช่วยเพื่อนเลยนะครับใครอยากเข้าไปเรียนรู้เพิ่มเติมนะครับลิงก์อยู่ที่ใต้คลิปวิดีโอนะครับและก็อีกอย่างครับผมยังมีนะครับหนังสือนะครับสำหรับมือใหม่นะครับที่เป็นข้อมูลเกี่ยวกับการแทงบอลล้วนๆ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ที่เขียนจากประสบการณ์ตรงนะครับสรุปทุกอย่างแบบภาษาคนธรรมดาไม่มีศัพท์ซับซ้อนนะครับเน้นเข้าใจง่ายนะครับและใช้ได้จริงๆนะครับคนที่อยากอ่านแบบละเอียดเนี่ยจับหลักได้แบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เนี่ยนะครับกดรับได้เลยนะครับที่ลิงก์ด้านล่างหรือว่ารูปภาพที่ผมขึ้นให้นะครับขอบคุณทุกคนนะครับที่ดูคลิปเราจนจบนะครับช่วยกันกดติดตามกดไลค์ไว้ให้ด้วยนะครับจะได้ไม่พลาดนะครับคลิปสอนพื้นฐานและเทคนิคดีๆแบบนี้นะครับแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าคลิปนี้สวัสดีครับ